ก็ อาคารสาธารณะ กับ อาคารอื่นๆเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่าอาคารนะครับ ถ้ากฎกระทรวง ของ สภาวิศวกรเนี่ยนะครับเขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนว่าอาคารสาธารณะเราไป ดูในนิยามศัพท์ของอาคารสาธารณะครับ ก็คือเป็นที่ที่ใช้ประโยชน์เพื่อการชุมนุมคนโดยทั่วไป เพื่อกิจการทางราชการการเมืองการศึกษาการศาสนา นะครับ การสังคมนันทนาการหรือพาณิชยกรรม เช่นโรงมหรสพมาแบบนี้ ก็จะมี ประเภทอาคารไว้ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ย ในประเภทอาคารตรงนี้ มันก็ไม่มีคำว่าหอพัก หรืออาคารอยู่อาศัยรวม หรืออาคารสำนักงาน เพราะฉะนั้นนะครับ ครูก็อธิบายไปหลายครั้งแล้วว่า อาคารหอพัก อาคารอยู่อาศัยรวม นะครับ แล้วก็อาคารสำนักงานเนี่ยไม่ใช่ อาคารสาธารณะซึ่งหลายที่นะครับ ไปพิจารณาผิด พอพิจารณาผิดเนี่ยเช่น อาคารพวกนี้นะครับ พิจารณาเป็นอาคารสาธารณะเมื่อไหร่ มันจะต้องให้วิศวกร โยธานะครับ ระดับไม่ต่ำกว่าสามัญวิศวกรนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบงานออกแบบและคำนวณ เห็นไหมครับ นี่ผิดเลย เพราะฉะนั้น ภาคี วิศวกรโยธาเนี่ยสามารถรับผิดชอบได้ครับในอาคารเหล่านี้หอพัก นะครับ อาคารอยู่อาศัยรวม และก็อาคารสำนักงาน ที่ความสูงไม่เกิน4ชั้น นะครับ ทุกช่วง คานนะครับ หรือทุกช่วงศูนย์กลางเสา นะครับ เห็นไหมครับ มาพิจารณาผิดกันเยอะมาก นะครับ โอเคนะครับ